หลวงปู่ทวดบอกสวดเลยคืนนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา ดังปาฏิหาริย์เพียงได้สวดหรือฟังสองนาที พลิกชีวิตด้วยอานุภาพของบทขอขมากรรมนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ บทขอขมากรรม และอธิษฐานจิตนี้ หลวงปู่ทวด ท่านบอกว่า ท่องก่อนหรือหลังนั่งสมาธิได้เลย แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะมีหลายคนทำแล้วได้ผล จึงอยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่าน และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เผยแผ่คำขอขมานี้ ข้าพเจ้าจะได้รับเพียงใด ขอให้ทุกท่านได้รับเช่นเดียวกันกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ สำหรับคำขอขมา คำขออโหสิกรรม คำแผ่เมตตา บทสวดขอขมาเทวดา ขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวร คำขอขมาโทษ คำอธิษฐานอโหสิกรรมนี้ หากใครสะดวกก็ว่าตามได้เลยนะครับ หรือให้สวดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวก ก็นั่งหลับตาฟังเฉยๆก็ได้ครับ น้อมจิตสำนึกในสิ่งที่เคยทำผิด มาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน และสำหรับท่านใดที่พร้อมจะสวดก็ให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สาธุ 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 ขอให้พระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน เพราะบารมีพระพุทธเจ้าช่วยเปิดทางโลก ทางสวรรค์ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้หมด กรวดน้ำลงดิน แม่พระธรณี แม่พระคงคาเป็นทิพยาน วิญญาณโปร่งใสทุกภพทุกชาติ และขอให้ได้รับมหากุศล รับแล้ว ขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกันเดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น บุญกุศลหนุนนำ เพื่อจะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างให้เป็นผล เกิดปัญญาธรรม คือจิตสัมผัส โหด ชั่ว ดี เลว ในเหตุการณ์ล่วงหน้า ขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวร ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำ บำเพ็ญมาแล้วในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพ มีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชีวิตจิตวิญญาณ มีขันธะ สันดร มีวิบากแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรม เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเวรนายใช้ เจ้าของบัญชีจตุโลกทั้งสี่ พญายมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองกุศล มีผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำกรรม อันชั่วร้าย ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำกรรมชั่ว ไว้ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระธรรมเจ้าทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนการล่วงเกินต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าเวรนายใช้ทั้งหลาย เทพธิดาทั้งหลาย เทพทรงองค์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลก ในแสนโกรธจักรวาล ในอนันตาจักรวาลทั้งสามสิบเอ็ดภพ ทุกภพทุกชาติ ทุกศาสนา ทุกภาษา ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ด้วยกาย วาจา ใจ เคยฆ่าให้ตายก็ดี กักขังทรมานก็ดี ประทุษร้ายร่างกายจนพิกลพิการก็ดี เคยดุด่าว่าร้าย ปรับลำใส่ร้ายป้ายสีก็ดี เคยคิดอกุศลต่ำช้าลามกต่อท่านทั้งหลายก็ดี ได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวร เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ข้าพเจ้าได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบุญบารมีของตนให้พ้นผ่านลุล่วงบ่วงมาร ขอให้ท่านถึงพระนิพพาน สาธุ ได้ในที่พุทธอโหสิ ธัมโมอโหสิ สังโฆอโหสิ สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอโหสิกรรม เจ้าเวรนายใช้ทั้งหลาย จงอโหสิกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ต่อด้วยคำขอขมาโทษ อันเป็นกรรมชั่ว โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทำไว้ด้วยกาย วาจา ใจ ในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ ความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ โปรดยกโทษ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ และโปรดให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์ขออย่าได้ใกล้ ความใคร่ขออย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย ทุกข์หาย โศกหาย โรคหาย เสนียดจันไรอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นไป หายไปทันที ข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความปรารถนา นิพพานังปัจจโยโหตุ ต่อด้วยคำอธิษฐานอโหสิกรรม โดยว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรมต่อกันอีกต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ และต่อด้วยคำขอขมากรรม และอธิษฐานจิต โดยว่าไปพร้อมๆกันดังนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปาราทัง คัมมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ กัตตัง สัพพัง อปาราทังคัมมะทะเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่ติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติในทางที่ถูก ทางที่ชอบ ทางที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบุญบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่ง ของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และพบแสงสว่างทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ สาธุ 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 ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ เรื่องราวที่ได้นำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อให้เป็นธรรมทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลประทานพร ให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน บังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ